สารพันข่าวสารทุกมุมทุกเรื่องราว ฟังแล้วใช่ใน เก้าหนึ่ง Talk
เอาละค่ะ ช่วงนี้สัญญาณผู้สื่อข่าวเรามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะจุ๊บแจ้ง
สวัสดีค่ะพี่นันสวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังค่ะมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
ค่ะ
Talk นะคะ
อืมนะ
ก็ ยังคงตามติดอีกเป็นวันที่ห้าค่ะพี่นัน
นั่นสิยังคงต่อเนื่องนะคะ
น้ำท่วมภาคใต้ โอ้
เมื่อวานที่เราคุยกันนะจุ๊บที่บอกว่าวันนี้ยี่สิบหก
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะคะนะร่องมรสุมเนี่ยอิทธิพลของร่องมรสุมมันจะเบาลง
ค่ะ อ๋อ
ปรากฏว่าก็ยังมีเรื่องฝนตกยังคงมีเรื่อง
ค่ะ อ่า
น้ำทะเลหนุนนะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็ก็ดูยังไม่ค่อยไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะ
อ่า ใช่ก็ยังเป็นปัจจัยหลักนะคะในเรื่องของกรณีน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ไม่เฉพาะที่สงขลานะคะพี่นันนะคะก็ทั่วทุกพื้นที่ก็จะเป็นปัตตานีพัทลุงนครศรีธรรมราชนราธิวาสยะลาสตูลเนี่ยตอนนี้ก็คือได้รับผลกระทบนะคะฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะแล้วก็ทราบข่าวดูเช็คข่าวล่าสุดที่หาดใหญ่ณขณะนี้นะเมื่อเช้าได้รับรายงานจากเพื่อนผู้สื่อข่าวก็บอกว่าตอนนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
น้ำเริ่มลดระดับลงบ้างแล้วค่ะพี่นันนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ลดระดับลงบ้างในบางจุดนะคะแล้วก็บางจุดโดยเฉพาะที่บริเวณทางรถไฟใกล้ๆกับโรงพยาบาลที่อยู่บริเวณตรงข้ามโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็คือว่าน้ำอ่ะตอนนี้ลดระดับลงก็เกือบเกือบเห็นตัวรางรถไฟละนะคะแต่ปัญหาก็คือตอนนี้น้ำลดจริงแต่การไหลของน้ำกระแสน้ำก็ยังไหลเชี่ยวแล้วก็ไหลแรงมากนะคะพี่นันนะคะในหลายพื้นที่นะคะเพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลืออพยพหรือแม้กระทั่งการส่งอาหารส่งน้ำต่างๆนะคะก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่องและก็วันนี้มีระบบมากขึ้นค่ะพี่นันนะคะมีการเข้าไปช่วยเหลือก็อย่างที่เราจะปรากฏเห็นเป็นภาพข่าวออกมาณขณะนี้นะคะหลายหน่วยงานก็เข้าระดมในการเข้าไปช่วยเหลือจุดที่ยังไม่สามารถอพยพคนได้เขาก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ของของทหารนะคะของทางปภเองนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะไปโรยในเรื่องของพวกเครื่องยังชีพพวกน้ำนะคะพวกอาหารแห้งต่างๆนะคะก็จะเห็นภาพตรงนี้เริ่มมีมาบ้างแล้วนะคะก็คือจุดไหนที่ยังเข้าไปแล้วก็ยังอพยพมาไม่ได้ตอนนี้น้ำปัจจัยสี่คือพวกอาหารและน้ำเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างที่บอกคือห้าวันที่แล้ว
อือฮึ ค่ะ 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 อืม ค่ะ เสบียงหมดแล้วอะเนาะ
อ่าเสบียงหมดแล้วนะคะก็
อืม
ก็หิวกันนะคะก็ก็ตรงนี้เป็นสิ่งจำเป็นตอนนี้ก็มีการใช้เฮลิคอปเตอร์นะคะไปโรยเกี่ยวกับพวกน้ำพวกอาหารเนี่ยลงไปในพื้นที่หรือไปในจุดที่ยังมีประชาชนที่ติดอยู่ภายในบ้านหรืออาคารสูงๆนะคะก็ยังมีอยู่ส่วนในเรื่องของแผนอพยพคนนะคะที่จะออกจากพื้นที่ตอนนี้เขาก็มีการประกาศที่จะอพยพ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่หาดใหญ่แต่ก็ต้องยอมรับกับพี่นานว่าบางคนเขาก็ยังไม่ไม่
ค่ะ
ไม่อยากจะออกมาจากที่พักอ่ะอ่าไม่อยากอยากอยากจะออกมาที่พักนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนยังไงถึงแม้จะบอกว่ามีศูนย์พักพิงอ่ะต้องอยู่ตรงไหนยังไงข้อมูลตรงเนี้ยมันก็ต้องกระจายให้ให้ผู้ประสบภัยได้รับทราบด้วยเหมือนกันนะคะพี่นันนะคะค่ะ
ค่ะ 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 นะ จะมีรายงานข่าวด่วนจากปภ.เข้ามานะคะจากหาดใหญ่ขอไปที่นราธิวาสหน่อย
ค่ะพี่นัน อ๋อค่ะ
นะคะ ล่าสุดปภ.ได้ออกประกาศเตือนด่วนๆเลยนะคุณผู้ฟังว่าขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำโกลกเริ่มล้นตลิ่งนะคะ
โอ้ ค่ะ อืม
แล้วก็สี่อำเภอของนราธิวาสที่จะได้รับผลกระทบเต็มๆนะคะ
ค่ะ
มีสุไหงปาดี สุไหงโกลก
อ๋อ
อำเภอแว้ง
ค่ะ
แล้วก็อำเภอตากใบนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปภ.ออกประกาศเตือนล่าสุดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือบอกว่าให้รีบยกของขึ้นที่สูงทันที
ค่ะ อืม
เน้นว่าทันทีเลยนะ
ค่ะ
นะแล้วก็เคลื่อนย้ายรถด่วนนะคะ
อ่า
ต้องด่วนเลยนะคะ
อืม
เก็บข้าวของมีค่าแล้วก็ระมัดระวังเรื่องไฟดูด
ค่ะ
ส่วนใครที่อยู่ริมน้ำเนี่ย
อืม
เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือในการอพยพเลยนะอยู่ที่ริมน้ำที่ลุ่มต่ำต้องอพยพไปยังที่สูงด่วน
อ่าค่ะ ค่ะ
หรือว่าไปที่ศูนย์พักพิงนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นรายงานล่าสุดจากปภ.ที่ออกประกาศกันด่วนๆสำหรับเรื่องของนราธิวาสสี่อำเภอ ย้ำว่า
อืม
มีสุไหงปาดี สุไหงโกลก
ค่ะ
ตากใบแล้วก็อำเภอแว้งนะ
โอ้ ค่ะ
อันนี้ด่วนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการออกประกาศที่มีความละเอียดมากขึ้นนะพี่นันฟังที่พี่นันอ่านแล้วก็มีมีมีรายละเอียดมากขึ้นว่า
อืมใช่ ค่ะ
เราจะต้องตั้งหลักยังไงนะคะจะ
อ่า
พื้นที่สูงจะอพยพออกจากบ้านหรือเอาอะไรสามารถที่จะนำอะไรติดตัวออกมาได้เนี่ยก็คือมีรายละเอียดตรงนี้มากขึ้นก็นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือ คือต้อง
ค่ะ
ต้องบอกกันเลย อย่างเมื่อวานจะบอกว่าเฮ้ย
ใช่
มันต้องบอกเวลากันเลยนะ แต่ถ้าไม่บอกเวลาเนี่ย
ใช่ใช่
ต้องเน้นคำว่าทันที
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ด่วน อะไรให้มันแบบว่าให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันรอไม่ได้จริงๆนะ นะคะ
อ่า
เพราะไม่อย่างนั้นพี่น้องประชาชนอาจจะแบบว่า
ค่ะ
เอ้ย ไม่เท่าไหร่มั้ง
ค่ะ
พอไหวมั้ง อาจจะยังไม่ยอมอพยพนะคะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะแต่ที่สำคัญถ้ามีในเรื่องของแผนอพยพที่บอกสถานที่ศูนย์พักพิงถ้าหากมีตรงนี้ได้นะ
ค่ะ
ก็จะดีนะเพราะว่าบางคนออกมาก็ไม่รู้จะไปตรงไหนจุดไหนที่มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะตรงนี้ก็ก็ก็จะต้องทำแผนให้มันละเอียดมากกว่านี้นะว่าออกจากศูนย์ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงหรือไปอยู่ตรงไหนยังไงค่ะก็จะต้องให้รายละเอียดมากขึ้นแต่ก็ช่วงนี้ในส่วนของภาคใต้ก็ทั้งในส่วนของน้ำฝนด้วยแล้วก็ในส่วนของน้ำทะเลหนุนเขาก็ยังเรียกว่ามีอิทธิพลในเรื่องของการก่อให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้เหมือนกันนะคะพี่นันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ นะคะ คือช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำงานในการอพยพย้ายผู้คนกันเรียกว่าไม่ได้หยุดทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
ค่ะ อ่าใช่ใช่
นะคะ ต่อเนื่องเลย แต่
ใช่
จุดไหนที่ยังย้ายไม่ได้ก็อย่างชุบบอกอะ อย่างน้อยต้อง
ค่ะ
ต้องส่งอาหารการกินก่อนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของภาคกลางหรือว่าภาคอื่นๆที่
ค่ะ
ที่เรายัง ยังแบบว่าช่วยเหลือกันได้เนี่ยนะ อย่างกทมปริมณฑลเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มมีหน่วยงานหลายที่ที่เขาแบบตั้งจุดรับบริจาคเพื่อจะส่งของลงใต้แล้วนะ
โอ้ อ่า ค่ะตอนนี้ทุกคนรวมใจไปที่ พี่นันนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือการช่วยเหลือการอพยพตอนนี้ก็การจัดการก็ดีขึ้นเพราะว่าในส่วนของกองทัพภาคสี่ซึ่งเขาเป็นแม่งานในการดูแลเป็นศูนย์บัญชาการตรงนั้นน่ะเขาก็มีการแบ่งจุดในการที่จะเข้าไปอพยพประชาชนออกจากพื้นที่นะคะ
ค่ะ
จนถึงกระทั่งในเรื่องของการขอคนที่อยู่ในพื้นที่หรือคนที่รู้เส้นทางหรือรู้พิกัดนะคะที่เป็นอาสาสมัครเป็นผู้นำทางในแต่ละพื้นที่นะคะไปเป็นเป็นเป็นผู้ที่จะนำทางไปยังจุดต่างๆนะเพราะบางทีน้ำมันเวิ้งไปหมดพี่นันมันก็จะแยกไม่ออกหรอกว่าแบบเออโซนไหนโซน
ค่ะ
A โซน B โซน C นะคะ
นั่นสิ
ต้องเป็นใช่ต้องเป็น เจ้าของพื้นที่หรือเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆนะมาเป็นอาสาสมัครผู้นำทางให้กับทีมแต่ละทีมที่จะไปลงพื้นที่ในการจะอพยพประชาชนเพราะว่าตอนนี้เครื่องอ่ารถใหญ่ขนาดใหญ่ต่างๆหรือเรือที่ติดเครื่องยนต์ที่มีความแข็งแรงต่างๆนี่ก็มีการเตรียมพร้อมที่จะอพยพประชาชนกันอยู่แล้วนะคะตอนนี้ก็
ค่ะ
อยู่ในแผนในเรื่องของการอพยพนะคะซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นค่ะพี่นันในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยู่ในกทม
ค่ะ
ปริมณฑลนะอยากจะบริจาคข้าวของ
ค่ะ
ช่วยเหลือพี่น้องทางใต้เนี่ย ส่งข่าวกันว่าล่าสุดกทมร่วมกับสภากาชาดไทย
ค่ะ ค่ะพี่นัน โอ้สุดยอด
เปิดจุดรับบริจาคนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากศาลาว่าการกทมก่อน ศาลาว่าการกทมเนี่ยนะแล้วก็ทุกสำนักงานเขต
ค่ะ
เปิดแบบตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
โอ้ ค่ะ
นะเอาเป็นว่าคุณผู้ฟังสะดวกที่จะเอาไปบริจาคที่ศาลาว่าการกทมที่ดินแดงเนี่ยไปได้ตลอดเวลา
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็สำนักงานเขตทั้งหมด
ใช่
ห้าสิบ เขตนะคะ ที่สำนักงานเขตเนี่ยจะเปิดเป็นช่วงเวลาหน่อย คือตั้งแต่
ค่ะ
แปดโมงเช้าถึง
ใช่
สี่โมงเย็นนะคะสะดวกที่ไหนเนี่ยเอาไปบริจาคได้เลยนะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูข้าวของที่ต้องการหน่อยนะคะจากที่การประสานกับเจ้าหน้าที่พื้นที่เนี่ยนะนะนอกจากเรื่องอาหารการกิน
ใช่ ค่ะพี่นัน อ่าค่ะ
นะยังต้องการเครื่องนอนจุ๊บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื่อรองนอน
อ่าซึ่งอ่า
ผ้ารองนอน
ค่ะ
ถุงนอน
ค่ะ
ผ้าห่มหมอน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ของจำเป็นในชีวิตประจำวันน่ะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ผ้าขนหนู
อ่า
เสื้อผ้า ผ้าอนามัย
ค่ะ
ผ้าอ้อมสำเร็จรูป
โอ้
ไฟฉาย ยา
ค่ะ
นะ ส่วนอาหารการกินก็เป็นพวกแบบข้าวสารอาหารแห้ง อาหารกึ่งสำเร็จรูปนะคะไปบริจาคได้เลยทั้ง
อ่าค่ะ ใช
ที่ศาลาว่าการกทมแล้วก็ทุกสำนักงานเขตค่ะ
่ ค่ะก็เปิดตลอดนะคะและที่สำคัญนะคะข้าวของดังกล่าวเนี่ยก็จะถูกนำส่งโดยเร็วเหมือนกันพี่นันเพราะว่าตอนนี้
อืม ค่ะ
สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศเขาก็มีการประสานไปยังในส่วนของกลุ่มที่จะจัดการบริจาคเป็นลักษณะเป็นกลุ่มๆแบบนี้พี่นันนะคะก็จะมีการนำส่งตรงนี้ด้วยนะคะก็จะมีการนำส่งทั้งในส่วนของผู้ประกอบการเอกชนที่จะไปส่งเองด้วยหรือแม้กระทั่งของกองทัพอากาศตอนนี้เขาจะมี
ค่ะ ค่ะ
สี่ร้อย เอ่อ สี่หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะเป็นอ่าเรียกว่าเป็นอ่าเครื่องบินขนาดใหญ่ที่จะขนพวกข้าวของอุปโภคต่างๆนะคะ
ค่ะ
อ่าลงในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วนะคะก็จะเข้าไปอ่าตรงนี้ด้วยนะคะจะมีการเรียกว่าบินทุกห้า ห้า ห้าเที่ยวบินต่อวันทีเดียวค่ะพี่นันเพื่อจะอ่าจัดส่งในเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆนะคะตรงนี้ก็
ค่ะ
ทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกก็คือ ตอนนี้ก็คือใจรวมไปที่พื้นที่อ่าของจังหวัดภาคใต้กันหมดแล้วนะคะในการช่วยเหลือต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ นะ คือคนไทยเราไม่ทิ้งกัน
นะคะ ใช
ทุกวิกฤตมีน้ำใจ
่
มีความช่วยเหลือที่แบบว่าหลั่งไหลไปสู่พี่น้องประชาชนที่
ค่ะ ใช่
ประสบเหตุตลอดนะคะ
ใช่
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาที่สวพเก้าหนึ่งเนี่ยจุ๊บ
ใช่
ก็คือเรื่องการสอบถามเส้นทางนะคะโดยเฉพาะบางพื้นที่บางจังหวัดที่หลายท่านได้ยินว่า
ค่ะพี่นัน อ๋อค่ะ
เออ เส้นทางแบบ
อ่า
แบบน้ำเริ่มลง พอใช้เส้นทางได้เนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
เริ่มทยอยสอบถามกันมานะคะ ก็อยากจะส่งข่าวผู้ใช้ทางอย่างนี้นะคะ
อ่าค่ะ
ว่าถ้าคุณผู้ฟังต้องการจะสอบถามเส้นทาง
ค่ะ
เอาเบอร์ที่แบบเป็น center ในส่วนของกรมทางหลวงก่อนนะ
อ่าค่ะ
หนึ่งห้าแปดหก นะหนึ่งห้าแปดหก
อ่าได้ค่ะ
เนี่ย สามารถที่จะสอบถามเส้นทางได้ แต่ถ้าหากว่าจะเอาแบบว่าลงไปแยกย่อยจังหวัด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาส
อ่าค่ะ อ่า
สตูลเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากให้เข้าไปดูในเพจของสวพเก้าหนึ่ง นะคะเพราะว่าทีมงานเนี่ยเขาเอาข้อมูลเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
รายละเอียดทุกอย่างลงเพจไว้เรียบร้อย
อ่าใช
นะ เข้าไป่เช็คได้เลยสำหรับคนที่อาจจะมี มีธุระมีเรื่องจะต้องเดินทางในช่วงเวลาเนี้ย
ค่ะ
ขอให้เช็คข้อมูลล่าสุดก่อนออกเดินทางก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ ใช่ก็ติดตามได้นะคะในส่วนของ
ค่ะ
เราในเรื่องของเส้นทางนะคะก็มีการอัปเดตกันวินาทีต่อวินาทีเหมือนกันนะคะว่าจุดไหนเป็นอย่างไรสามารถที่จะเดินทางได้หรือไม่หรือยังไงนะคะก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ติดตามการเดินทางนะคะผ่านทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ของเราได้แล้วก็การขอความช่วยเหลือก็ผ่านทาง
ค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ของเราได้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
วันนี้ยังคงติดตามสถานการณ์เรื่องน้ำท่วมกันต่อเนื่องตลอด
ค่ะ ค่ะ ใช
ตลอด่ทั้งวันตลอดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ
นะอ่ะ ช่วงนี้เรา เราจบไลฟ์ก่อน แต่ว่าติดตามทางวิทยุได้เหมือนเดิมนะคะ
โอเค
โอเคขอบคุณมากค่ะจุ๊บ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นันสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สารพันข่าวสารทุกมุมทุกเรื่องราวฟังแล้วใช่ใน เก้าหนึ่ง Talk เก้าหนึ่ง Talk